สวัสดีค่ะ พบกับครัวง่ายๆ สไตล์พี่พิมพ์นะคะ แบบบ้านๆนะคะ วันนี้พี่พิมพ์จะมายำสมุนไพรทานนะคะ สมุนไพรเป็นตัวเอกของพี่พิมพ์คือนี่ค่ะ ขิงนะคะ ขิงค่ะ อันดับแรกก็ปอกขิงหรือขูดก็ได้ค่ะ ใครชอบช้อนขูดก็ขูดนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ไม่ได้การทำอาหารมันไม่ได้แบบ fix ตายตัวต้องเน้นเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรมากมายนะคะ มันอยู่ที่ความชอบของคนทานนะคะ บางคนชอบทานอย่างนั้นชอบทานอย่างนี้เหมือนพี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์ชอบทานแบบนี้เพราะว่าหนึ่งสุขภาพพี่พิมพ์มันเยอะจะไปทานเป็ดทานไก่ทานกุ้งตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสุขภาพพี่พิมพ์นะคะ มันไม่เหมือนกันเนาะคนที่เขาทานได้ก็ชื่นชมค่ะ อย่างพี่พิมพ์นี่ต้องทานอาหารแบบพื้นๆบ้านๆที่สำคัญไม่มีตังค์นะคะ ไม่มีเงิน <laughs> ช่วงนี้ต้อง save ร่างกายต้อง save ทุกอย่างค่ะ มีอะไรก็ขุดเอาในไร่ในสวนแล้วออกมาทำทานทำกินนะคะ นี่ก็เป็นขิงนะคะ ขิงเอามาหั่นนะคะ พี่พิมพ์ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะที่ไม่ได้ใส่ถุงมือ เพราะว่าพี่พิมพ์ทำแล้วทานเองนะคะ ไม่ได้เอาไปให้ใครทานนี่ค่ะยำขิงนะคะวันนี้พี่พิมพ์จะมายำขิง ถ้าใครอยากจะไปซื้ออยู่ในห้างเขาทำสำเร็จแล้วก็มีนะคะ ที่หั่นไว้ บางคนเขาก็จะไปแช่น้ำเกลือนะคะ แต่พี่พิมพ์ไม่แช่ค่ะ พิมพ์ชอบเผ็ดๆแบบนี้ค่ะซาดิสหน่อย ทานเผ็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ตัวขิงนะคะ เผ็ดร้อนทุกอย่างนะคะ ที่ทำยำลงไปนี่ค่ะ ทุกอย่างเผ็ดร้อนเลยนะคะกะเอานะคะ ไม่ใช่ว่าทานไม่หมดก็ทำเยอะอะไรเงี้ยกะเอาแค่ว่าเราทานให้มันเป็นยาหรือว่าทานเราอยากจะทานให้มันแบบจมูกรูจมูกโล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้านพี่พิมพ์ฝนตกนะคะ ช่วงนี้ก็มะนาวนะคะพิมพ์จะใส่ทั้งเปลือกนะคะทำตามพี่พิมพ์นี่แหละค่ะ ใครไม่อยากทำตามก็แล้วแต่ค่ะ บีบเอาแต่น้ำมันก็ได้ค่ะ แต่พี่พิมพ์อยากทานอย่างนี้ค่ะ มีกุ้งแห้งก็ใส่กุ้งแห้งนะคะ แต่พี่พิมพ์ไม่ใส่ค่ะ พิมพ์จะใส่หมูหยองหมูหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ต้องใช้น้ำตาล นี่คือมะนาวนะคะ หั่นฝอยใครมีฟันก็ไม่อยากฝอยก็เป็นแว่นก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราค่ะ เอาตามชอบนะคะ ตามใจตัวเองอย่าไปตามใจคนอื่นนะคะ การทำอาหาร เหมือนเพื่อนพี่พิมพ์บางคนชอบหวาน อีกคนชอบเผ็ด คนนึงชอบเค็ม คนนึงชอบจืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันหลายปากค่ะ นี่คือกระเทียมนะคะ ใส่ให้เป็นยานะคะ ที่จริงพี่พิมพ์เป็นคนไม่ชอบกระเทียมเท่าไหร่ ไม่รู้อะทานเข้าไปแล้วมันเป็นเซ็งๆกลิ่นมัน เป็นคนไม่ชอบค่ะ คนเราธาตุนะคะธาตุในตัวเรามันไม่เหมือนกันตะไคร้นะคะ บางคนก็ชอบผักอันนี้อันนี้ ชอบขมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ไม่ชอบขม มันไม่เหมือนกันค่ะ จะไปบังคับให้ชอบเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ค่ะบางคนกินขิงไม่ได้เลยนะคะบางคนทานมะนาวเปลือกมะนาวนี่ไม่ได้เลย ค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะ เผ็ดร้อนทั้งนั้นนะคะเนี่ยก็กะเอาค่ะ พิมก็ว่าจะใส่สัก3 เม็ด4 เม็ดก็ พอดีซดเลยค่ะ ค่ะ เอาที่เรากินได้นะคะ กะเอาถ้าเราทำแล้วเรามันทานไม่ได้เสียของค่ะ เสียดายด้วยค่ะ นะคะ มาพี่พิมก็จะใส่นี่ค่ะ บางคนไม่ชอบก็ใส่กุ้งนะคะ แต่พี่พิมจะใส่นี่ค่ะ วันนี้ หมูฝอยค่ะ ใส่หมูฝอย หมูฝอยพอดี น้องเขาซื้อมาฝากค่ะ ได้ของฝากอันนี้ส่งนะคะ วันนี้จะไม่ใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวมันจะหวาน หวานจัด ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ค่ะ โหลโจกลงไปเลยค่ะ เกลือดำค่ะ หรือ ใครมีเกลืออะไรก็ใส่นะคะ แต่พี่พิมพ์เนี่ยกินเกลือดำค่ะ เพราะว่ามันมีสาร ดี84ชนิดนะคะ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้ผมร่วงพี่พิมพ์เคยผมร่วงนะคะ เคยหน้าเป็นฝ้าค่ะ พอทานเข้าไปแล้วประมาณปี2 ปีแล้วมันจาง แล้วกระดูกของพี่พิมพ์ข้อเข่าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก็ได้กินเกลือนี่แหละค่ะ พี่พิมพ์จะซื้อมาค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เกลือดำนะคะ ซื้อมาทานไม่ได้โฆษณาให้ใครนะคะ คือกินนะคะ คือตัวเองกินมา อย่างนี้กระปุกนี้ก็ ทานได้เกือบแบบครึ่งปีอะค่ะ นะคะ แล้วก็คนค่ะ ใครชอบน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลนะคะ พี่พิมพ์ไม่ชอบอะค่ะ ละหวานหน่อยค่ะ เพราะว่าอายุเนาะไม่เหมือนวัยรุ่นนะคะ ไม่เหมือนหนุ่มสาวอะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้าหนุ่มสาวว่าไปอย่างที่พี่พิมพ์ทำให้นี่ก็คือ30อัพไปแล้วก็พิจารณาสังขารได้ทุกคนต้องร่วงโรยและแก่นะคะ <laughs> เดี๋ยวชิมนะคะ ทีนี้พี่พิมพ์ก็จะชิมนะคะ ชิม รสชาติ พอดี อร่อยค่ะ รสชาติพอดี บางคนว่าพี่พิมพ์ไม่กินกินนะคะ นี่ค่ะ กินค่ะกินนี่ค่ะ อร่อยนะคะ ถ้ามีปลาแห้ง ก็เอาปลาแห้งใส่ค่ะ กุ้งแห้งก็กุ้งแห้งใส่ ลองไปทำดูนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ มีขิง นี่ค่ะ มะนาว ใส่ แต่พี่พิมพ์ไม่ได้ใส่กระชายค่ะ มันไม่เคยค่ะ อันนี้พี่พิมพ์เคยไปทานที่วัดนะคะ ส่วนมากอะอาหารเนี่ยชอบจำครูพักรักจำเวลาเราไปจำศีลหรือไปบวชนะคะ เป็นยานะคะ เปรี้ยวมะนาว ถ้าใคร ไม่อยากใส่หมูฝอยอย่างเงี้ยค่ะ หมูจืด เป็นปลาหมึก เป็นกุ้งแห้ง ปลาแห้งใส่ได้หมดนะคะ ลองไปทำทานดูนี่ค่ะ เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลย ขิงทั้งนั้นเลยค่ะ ช่วงนี้โรคโควิดนะคะ ลองเอาไปทานดูต้านโควิดเนาะ อร่อยค่ะ ก็จะใส่กุ้งค่ะ แต่ก็อยากลองตัวนี้ค่ะ ก็อยากใส่ปลาร้าก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่พิมจะกินต่อ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมพี่พิมพ์นะคะ สวัสดีค่ะ